หนึ่งนิสัยถ้าอยากสำเร็จต้องมีทำได้ง่ายๆทำได้เลยเป็นได้เลยทันทีเยียมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังที่ประชุมสัมมนาการขายผู้จัดการรู้สึกตื่นเต้นมากอยากจะบอกอะไรบางอย่างให้คนที่มางานสัมมนาข้างๆเขามีพนักงานขายตัวท็อปยืนอยู่ข้างๆรูปร่างหน้าตาธรรมดามากเลยนะคะแต่เขาทำเงินได้60ล้านใน1ปีขณะที่คนอื่นทำเงินได้12ล้านต่อปีผู้จัดการพูดผมอยากให้เราดูแฮร์รี่ให้ชัดๆแล้วถามตัวเองว่าแฮร์รี่มีอะไรที่พวกเราไม่มีพวกเราไม่มีแว่นแฮร์รี่มีแว่นแบบนี้หรือเปล่าคะ ลองถามตัวเองดูนะแฮร์รี่ฉลาดกว่าผลสอบดีกว่าทำงานหนักกว่าจริงๆแล้วแฮร์รี่ลาพักมากกว่าพวกเราส่วนใหญ่ซะอีกแฮร์รี่มีอะไรที่พวกเราไม่มีคะแฮร์รี่คิดใหญ่กว่า5เท่าจำ key ข้อนี้ไว้เลยนะคะความสำเร็จไม่ได้ถูกกำหนดที่ขนาดสมองแต่ถูกกำหนดด้วยขนาดความคิดของคนคนนั้นกรณีแล้วกรณีเล่านะที่พิสูจน์ให้เห็นว่าขนาดบัญชีเงินในธนาคารขนาดความสุขและขนาดความพอใจโดยทั่วไปของบุคคลถูกกำหนดโดยขนาดความคิดของคนคนนั้นหลายเหตุการณ์แล้วนะพิสูจน์ให้เห็นว่าขนาดเงินในบัญชีธนาคารขนาดความสุขขนาดความพอใจของคนทั่วไปเนี่ยถูกกำหนดด้วยความคิดของคนคนนั้นนั่นหมายความว่าถ้าคุณคิดใหญ่ขนาดเงินในบัญชีธนาคารก็จะใหญ่มากขึ้นความสุขก็จะใหญ่มากขึ้นความพอใจก็จะมีมากขึ้นความสำเร็จกำหนดด้วยขนาดความคิดแล้วทำไมคนส่วนมากไม่คิดใหญ่ล่ะมีคนถามโค้ชคะแล้วทำไมคนส่วนมากไม่คิดใหญ่ถ้าคิดใหญ่เราได้ทั้งหมดเพราะสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยอยู่ท่ามกลางคนที่ฉุดรั้งมีคนคิดว่าความสำเร็จไม่คุ้มกับสิ่งที่จะเสียไปเขาก็เลยลดขนาดความคิดของเขาให้เล็กลงเพราะเขาคิดว่าความสำเร็จไม่คุ้มกับสิ่งที่เขาจะเสียไปคุณคงเคยได้ยินคำพูดที่ว่าความสำเร็จไม่มีวันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณต้องเสียไปราวกับว่าคุณต้องเสียสละทุกอย่างแต่ในความเป็นจริงแล้วความสำเร็จไม่ต้องการราคาแต่อย่างใดทั้งสิ้นทุกๆก้าวที่มุ่งไปข้างหน้ามีแต่ให้ผลตอบแทนเท่านั้นบางคนเนี่ยมีความเชื่อว่าความสำเร็จเนี่ยไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ต้องเสียไปความสำเร็จต้องทำให้เราเสียจิตใจเสียชีวิตครอบครัวเสียความผิดชอบชั่วดีเสียความเชื่อต่างๆนานาทำให้เราไม่สำเร็จดีกว่าสำเร็จแล้วเราเสียเรื่องพวกนี้มันไม่คุ้มค่าเราก็ไม่สำเร็จแต่จริงๆแล้วความสำเร็จไม่ต้องการราคาทุกก้าวที่เรามุ่งไปมีแต่ผลตอบแทนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นสำเร็จกันเถอะกล้าที่จะสำเร็จกันเถอะเพราะว่ามีแต่ผลตอบแทนดีๆรอเราอยู่นะคะคิดใหญ่แล้วคุณจะมีชีวิตที่ใหญ่ขึ้นคุณจะมีชีวิตที่ใหญ่ในด้านของความสุขคุณจะมีชีวิตที่ใหญ่ในด้านของความสำเร็จในหน้าที่การงานใหญ่ในด้านของรายได้ใหญ่ในด้านของเพื่อนฝูงและใหญ่ในการที่จะได้รับการยอมรับและยกย่องเล่มนี้เชื่อถือได้ก็รับได้เลยทันทีไม่ต้องสงสัยการสงสัยการคิดการสงสัยเป็นพลังงานลบทำให้เราไม่ก้าวหน้าถ้าเรารู้แล้วว่าเฮ้ยข้อมูลเนี้ยมันมีที่มาที่ไป ที่น่าเชื่อถือได้เราเป็นได้เลยทันที หากเป็นประโยชน์ก็แชร์แบ่งปันให้คนที่เรารักนะคะ 1 นิสัยอยากสำเร็จต้องมีวันนี้นะคะ ทุกคนเป็นคนคิดใหญ่เรียบร้อยแล้ว ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีเนาะเป็นวันที่เริ่มต้น mindset ของคนสำเร็จนะคะ เป็นวันที่มีความสุขเบิกบานทำอะไรก็ราบรื่นเรียบง่าย รวดเร็วสบายๆนะคะ